อ่าแล้วเรามาทำคลิปอ่า ใส่ใส่สายเบ็ดกันนะครับผมตรงสายเบ็ดเนี่ยเขาจะมีตรงหมุดนี่นะครับผมเนี่ยหมุดตรงเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยที่เขาใส่สายเบ็ดค้างไว้คล้องไว้นะครับผมเราก็แกะตรงนี้นะครับผมแกะตรงนี้ อ่าแล้วก็ อ่า ร้อยร้อยเข้านี่นะครับผมร้อยออกมาใต้ใต้รอกนะครับผม ร้อยออกใต้รอก อย่างนี้นะครับผม เพราะเวลาหมุนรอกมันจะดึงเข้าด้านนี้นะครับผม อ่า อ่าแล้วเราก็อ่า คลายคลายคลายลูกบิดนิดนึงนะครับผมให้มัน ให้มันคลายง่ายๆนะครับผมนะ แล้วเราก็ร้อยร้อยร้อยที่ไกด์นะครับผม รูกลมๆนี้เขาเรียกว่าไกด์นะครับผมร้อยไกด์ไปที่ปลายสายเลย อ่าเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปๆนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนนะครับผมกว่าเราจะได้เบ็ดนะครับผม อ่า ก็ค่อยๆร้อยไปนะครับผม อ่าร้อยจนถึงปลายสาย ไม่ถนัด ตกปลามันดีอยู่อย่างครับผมบ้านบ้านผมอยู่ติดคลองอะไรเงี้ยมันก็ตกปลาหน้าบ้านได้เลยมันหากินหน้าบ้านได้แม้มันจะไม่ชุมนะครับผมแต่ว่าเราก็ยังพอได้บ้างเอามาทำกับข้าวนะครับผม ถ้าสมัยก่อนเนี่ย ลุงผมอาผมแล้วก็ น้าข้างบ้านเนี่ยเขาเล่าว่าเมื่อก่อนชุมมากนะครับผมคือในคลองอะไรเนี่ยหากินง่ายนะครับผมเดี๋ยวนี้มันก็เหลือน้อยลงอ่ะ เราร้อยไปถึงปลายนี่แล้ว อ่า อ๋อเบ็ดไม่ตึงเราหมุนนี้เข้าหน่อย แล้วเราก็ กี่กี่วิแล้ว สองนาทีอ่าหลุดมาอีก อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปใส่ตะกั่วอีกสองนาทีกว่าเดี๋ยวอ่ะทำคลิปใส่ตะกั่วไปเลยแล้วกัน เราเอาตะกั่วมานะครับผมตะกั่วนี้น่าจะ ห้ากรัมหรือสิบกรัมนี่แหละมันมันอาจจะลูกเล็กไปนะครับผมก็ถ้าถ้ามีลูกใหญ่กว่านี้ก็ใช้ลูกใหญ่กว่านี้นะครับผมตะกั่วแพงเหมือนกันนะครับผมเม็ดตั้งหลายบาทนะครับผม อืม เราก็ร้อย ร้อยเข้าไปนะครับผม สายมันไม่ตรงเดี๋ยวผมตัดหน่อยดีกว่าให้มันตรงๆสายมันโค้งมันใส่ยากอ่า ตัดสายมาตรงๆนะครับผมอ่า ต้องดูตะกั่ว อ่ายังเป่ามีลมออกนะครับผมร้อยได้ อะไรสามนาทีสิบห้า เดี๋ยวผมทำคลิปมัดเบ็ดอีกทีนึงนะครับผมมัดเบ็ดผม ร้อยไม่ออกนะครับผม ร้อยเข้าด้านนี้ดีกว่า อ่าร้อยด้านนี้เข้าไปง่ายกว่านะครับผมร้อยด้านแหลมเข้าไปง่ายกว่านะครับผม ก็ร้อย อ่า เอาออกมาเยอะๆหน่อยนะครับผมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาเหลือเท่าไหร่ แล้วเราก็ ร้อยไปสักสามรอบนะครับผม ร้อยเข้าไป หนึ่ง อ๋อมันเหลือเยอะไปเลื่อนมาหน่อยเปลืองเบ็ด อ่า อ่าเหลือสักประมาณครึ่งเมตรก็ได้แล้วนะครับผม เยอะไปอีกนิดอ่าเหลือ สักแค่เนี้ย สัก อ่ะ ฮะ สี่สิบห้าเซนห้าสิบเซนนะครับผมแล้วก็ร้อยไป ผมจะทำแบบ ไม่ใส่ลูกหมุนนะครับผมเพราะว่ามัน ผมชอบอะไรง่ายๆนะครับผมลูกหมุนก็ใส่ก็ดีแหละแต่ผมขี้เกียจใส่นะครับผมมันมัดหลายขั้นตอนแล้วก็ผมทำไม่ค่อยเป็นด้วย ก็เลยใช้วิธีนี้นะครับผม อ่า อ่า ไอไอสักรอบหนึ่งอ่า อ่ะได้ละเราทดสอบดูนะครับผมว่าเราเอามือดึงเนี่ยมันไม่เลื่อนไปไหนนะครับผมถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้ละอ่ะห้าทีละ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปมัดเบ็ดอีกทีขอบคุณครับสวัสดีครับ